อ่าสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสั่งงานเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านเสียงนะครับด้วยบอร์ด Kidbright นั่นเองนะครับ โอเค Google turn off light
Turn off light okay.
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาเราจะต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยที่เราสามารถเข้าไปดูเนื้อหาจากคลิปที่แล้วได้ที่ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ ก็คือช่อง PrinceBot ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือช่องช่องที่เราดูคลิปนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดนะครับ เราต้องผ่านจากคลิปตัวนี้ทั้งหมดก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยนำตัวโค้ดต่างๆนะครับ จากวิดีโอนี้แหละเราไปต่อยอดนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราจะมีเนื้อหาก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอ่าเราต้องบอกก่อนว่าจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำตัวในส่วนของ Blynk นะครับ เชื่อมต่อสำหรับเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของนะครับ การสั่งงานผ่านเสียงนะครับ ก็คือจะใช้ Google Assistant นะครับ ไปที่ส่งไปที่ในส่วนของส่วนของเว็บ ไอ เอฟ ที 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 ตัวนี้นะที่สามตัวนะครับ ก็คือ Blynk เอ พี ไอ นี้ก็เหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าแอปเหมือนกับที่ผ่านมานะครับ คือที่ผ่านมาคือเราจะต้องเปิดแอปในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็คือเราจะประยุกต์ใช้ในส่วนอื่นๆนะครับ โดยเราจะใช้ในส่วนของ เอ พี ไอ ของ Blynk นั่นเองนะครับครับหลักการนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยกดเข้าไปในเว็บนี่แหละนะครับ เรา search ในพวก Google Chrome หรือ Explorer อะไรพวกนี้นะครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ ดับเบิลยู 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 Blynk Cloud นะครับ แล้วก็ใส่ตัว อัด token ไปนะครับอ่ะโดยเราจะมีตัวอย่างก็คือในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเราใส่ตรง add token คือจากแอปของตัวตรงนี้นะครับ นี่นี่อ่ะอันนี้คือได้มาจากแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยที่จะสั่งงานยังไง สั่งงานโดยที่อัปเดตนะครับ ไปที่ช่องอะไร วี ศูนย์ ให้มีค่าเป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ถ้าอยากให้อันนี้ หนึ่ง ก็คือจากโปรแกรมที่แล้วนะครับ หนึ่ง ก็คือสั่งให้ตัวรีเลย์ทำงานเพื่อที่จะไปเปิดไฟใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็คือจากเปลี่ยนเป็น หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ นะครับ ซึ่งเราจะเอาไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ เข้าไปอ่าก็คือว่าเข้าไปในส่วนของในส่วนของเว็บของเรานะครับอ่าเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซึ่งผมจะทดสอบก๊อปตัวนี้ไปเลยนะครับ โดยการเปิดโปรแกรมอ่ะ ปึ๊บนะนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นนี่ผมก็คือเหมือนเป็น Google อ่ะ เปิด new tab มาเลยก็ได้นะครับ อ่ะ new tab มานะครับ แล้วก็ copy code ลง ไม่ใช่โค้ดสิ copy เว็บลงปึ๊บนะครับนะครับ ก็คือสังเกตที่บอร์ด Kidbright นะครับ ถ้าผมกดตรง enter ตรงนี้เข้าไปปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ในส่วนของบอร์ด Kidbright นะครับ มันก็จะรับข้อมูลเหมือนกับที่เรากดสวิตช์เลย อ่ะ เปิดแล้วใช่ไหมเราลองสั่งปิดดูล่ะปึ๊บ อ่า นะครับ ง่ายไหมฮะ อ่า ก็คือสั่งเปิดสั่งปิดไปได้หมดเลยนะครับ โอเค อ่า ต่อมานะครับ เราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บ ไอ เอฟ ที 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 ตรงนี้นะครับ ก็คือ search ไปเลย ดอท คอม นั่นเองนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานต่างๆนะครับ เราก็ต้องล็อกอินก่อนใช่ไหมครับ อ่า ล็อกอินเข้าไป ทีนี้ล็อกอินนะครับ ก็คือผมจะล็อกอินแบบใช้เป็นด้วยแอปอื่นนะครับ ก็คือจะได้ทั้ง อ่า Apple นะครับ Google หรือ Facebook นะครับ แต่ผมใช้ Google เนาะ เพราะว่าเราใช้ Google Assistant นั่นเองนะครับ อ่า เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อ่า เราก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็กด create ไป ทีนี้ต่อมามันก็เหมือนกับว่าเราเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็คือ if if นั่นก็คือถ้าเราเจอเงื่อนไขอะไรก็คือเราจะสั่งเสียงไปใช่ไหมก็คือเราพูดไปใช่ไหมครับ ก็เมื่อเราพูดเราต้องใช้นะครับในส่วนของ Service ก็คือ Google Assistant นะครับอ่ะทีนี้ก็เลือกอันแรกละกันอ่ะทีนี้เราบอกว่าอะไรถ้าสมมติถ้าเราพูดคำว่าอ่ะผมจะกำหนดขึ้นว่า turn on on light นะครับ ก็คือถ้าเราพูดคำว่า turn on light นะครับอ่ะให้ทำอะไรนั่นเองนะครับ ทีนี้เราพูดไปปุ๊บ เมื่อระบบทีนี้ระบบจะ response กลับมาว่า โอเคละกันนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราพูดว่า turn on light นะครับ ทีนี้มันจะมีอ่าก็เรียกว่า activity อะไรนะครับ ขึ้นมาก็คือกดไปที่ add นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าเว็บนะครับ เว็บตรงนี้นะครับ อ่า นี้ ก็เลือกอันแรกเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปก๊อป ยู อาร์ แอล อันเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาจากอันนี้ มา อ่ะ เอาก็คือวางแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ก็คือจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ถ้าผมจากที่ผมทดลองนะครับ ผมใช้ blink อ่า slash cloud ตรงนี้ไอ้ blink ขีด cloud ตรงนี้นะครับ มันใช้งานไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องระบุเป็น ไอ พี เข้าไปเลยนะครับ ก็คือไปก๊อปตรงที่ ในส่วนของ PowerPoint ครับอ่า PowerPoint ตรงนี้ ก็คือเนี่ยเห็นไหมผมเอาตัวอย่างมาไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนจาก blink cloud dot com ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขชนิดตัวเลขนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น ไอ พี ของมันเข้าไปเลยนะครับ เราก็ ก๊อปมาเลยนะครับ ซึ่งคนอื่นๆก็สามารถทำแบบผมได้นะครับ ก็คือใส่ตัวเลขไป หนึ่งแปดแปดจุดหนึ่งหกหกจุดสองศูนย์หกจุดสี่สาม นะครับ แล้วก็ slash ตามอัตโทเค็นของเราที่ได้จากแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ไปปึ๊บนะครับ ทีนี้เราบอกว่าอะไรเมื่อกี้เราบอกว่า turn on ใช่ไหมครับ turn on ก็คือให้ บี ศูนย์ มีค่าเท่ากับหนึ่งอ่ะถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ ไปดูในส่วนอื่นๆอ่ะ อื่นๆเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เรื่องไม่ตรงไม่ตัดก็เป็น get ไป ตามหัวข้อไปนะครับ อ่ะแล้วกด create action นะครับ แล้วก็ ตึ๊ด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 อ่า เราก็กด finish ไปนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็บอกว่า อ่า ถ้าคุณพูดอ่า turn on นะครับ ให้ทำอะไรก็คือให้ เว็บของนี้ตัวนี้นะครับ request ไปนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามี turn on แล้วเราก็ต้องไปสร้าง turn off อีกอันนึงนะครับ อ๋อ เราต้องบอกก่อนนะครับว่าไอตัว เอฟ ที ที พี ตัวนี้นะครับ มันสามารถสร้างได้แค่ สาม อันนะครับ ก็คือถ้าใครอยากอัปเกรดก็นะครับลองกดเข้าไปดู ครับ น่าจะเป็น โอ้โห รายเดือนนะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากใช้งานอื่นๆนะครับ แต่คือของผมใช้แบบฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ create อีกทีนึงครับ เราจะสร้างคำว่า turn off นะครับ อ่ะ แล้วก็ เลือกค้นหาคำว่า Google Assistant ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มี turn on แล้วก็ turn off light อ่าก็ response มาก็คือ off light โอเค create trigger นะครับ เมื่อเราพูดคำว่า turn off แล้วนะครับ ก็คือให้ส่งค่าศูนย์ไป ก็คือเข้าไปที่เว็บ ตรงนี้ ตรงนี้นี่นี่ webhook make web request ก็วาง ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็นเลขศูนย์ไปครับ ก็คือเรา turn off เราต้องเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ create action อ่า create action เสร็จปุ๊บ ก็มีทั้ง if มีทั้ง then เรียบร้อยนะครับ ก็ continue finish อ่า โอเค แล้วกด back ไปนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งคำสั่งก็คือ turn off แล้วก็ turn on เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ไปทดสอบในส่วนของการพูดแล้วกันนะครับ ไปเลยครับ โอเค Google turn off light
Turn off light okay.
โอเค Google turn on light
Turn on light okay.
โอเค Google turn off light
Turn off light okay.
อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปเชื่อมต่ออะไรกับมืออะไรเลยนะครับ อ่ะ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครหากสงสัยตรงไหนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วหรือถ้าจะดีนะครับ ก็คือกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ คือถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วย ก็จะเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเรานะครับ ไงก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ